Hari ni nak pergi makan ข้าวซอยแบบข้าวซอย sepangai mi celup เชียงใหม่ Atau kuah memang pekat ke ni. Tengok.
โอ้
วันหนึ่งกี่กิโลครับบางไก่ครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นไก่แพ็คด้วยทั้งทั้งไก่กับข้าวซอยรวมเป็นร้อยโล
โอ้ Atau kedai dia ni baik kedai Soho gak lah dalam Banayala ni. Assalamualaikum bang.
วะอะลัยกุมุสสลาม
Oh ni. Ni เขาเรียกว่าข้าวซอยไหมบัง
ครับข้าวซอย
บังชื่ออะไรครับ
ชื่อบางยูนุสครับ
บังยูนุ
คือข้าวซอย
ข้าวซอยไหม
อ่าเป็นน้ำแกงข้าวซอย
มันเป็น อ๋อเป็นน้ำแกงข้าวซอย
เป็นไก่ครับ มีไก่มีเนื้อมีลูกชิ้นครับ
อ๋อ
ข้าวซอยมันจะมีอยู่สองเส้นเส้นกลมกับเส้นแบนครับ
อ๋อ
อ่าแต่ของผมที่ใช้อยู่จะเป็นเส้นกลมไม่ได้ใช้เส้นแบนนะครับโอเคครับ
อ๋อ นี่อันนี้ข้าวซอยนี่ไหม Puasa lah be makan je je ni sedap ni be.
เดี๋ยวผมจะทำให้ยกแบบยกล้อเลยนะครับ
Tengok. โอ้ยกล้อเลยเหรอ
ครับ
Daging ni.
อ่า
อันนี้เป็นเนื้อเนื้อเปื่อยใช่ไหมบัง
เป็นเนื้อเปื่อยฮะ
Apa ni be? Ni daging daging pahu eh dah kata ni. Apa campur ni be ni. Air dengan daging be. Oh, sedap mak. Oh, sedap eh. นี่อันนี้คืออะไรครับบังหมี่กรอบ
ครับ
นี่โอ้ <laughs> นี่แบงกันนี่ Nak tom kuah memang pekat ke ni. Tengok. Ni bang ni. Nak tom kuah memang pekat ke ni. Tengok. Hai, bismillahirrahmanirrahim. อืมอืม Itu memang lembut be. Hmm. Ni atas biar mari jalan boleh mari try lah. Ni mi celup Chiang Mai tapi dia di Tebok ni, Tebok Yala ni. Atau biar mari jalan boleh mari try be. Nak tak sedap ke be. Sedap banyak. Oh, harga pun tak mahal banyak. Jumlah dia pokok empat puluh ke? เริ่มต้นเท่าไหร่สี่สิบบาทอ่ะ อันนี้พิเศษยกล้อก็บอกเมื่อกี้ เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทที่แบบรวมทุกอย่างมีเนื้อมีไก่มีตับ คุ้ม อร่อย โอเคเออsedap ke bel. Video ni sekat ni dulu dah. Kita jumpa E P rak pe. Okey, assalamualaikum. วันหนึ่งกี่กิโลครับบางไก่ครับรวมๆทั้งหมดเลยไก่เนื้ออะไรแบบนั้น
ไก่ ไก่เนื้อวันละสิบห้าโลไก่เจ็ด้สิบกว่าโล
โอ Ayam ni atau ayam lima belas kilo sehari. Daging daging bang, เนื้อเนี่ย
สิบห้าโล
สิบห้ากิโล
ครับ
รวมๆทั้งหมดกี่กิโลครับบัง
โอ้ ตอนนี้ถ้าเป็นไก่แพ็คด้วยทั้งทั้งไก่กับข้าวซอยรวมเป็นร้อยโล
โอ้
ไก่กับข้าวซอยนะครับ ก็มีไก่มีข้าวซอยนะครับ
Abe Abe ya atau ayam bakar semua satu kilo be ni ya ni.
ใช่ไหม
ยังไงนะบางโปรโมชั่นคือยังไงครับ
เอ่อโปรโมชั่นยกล้อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง สิงหา นะครับ เป็นช่วงยกล้อโปรโปรโปรเนี้ยเราให้กรณีพิเศษ
อ๋อ อ่า
กรณีพิเศษคือแค่ เจ็ดสิบบาท นะครับเพราะเดือนสิงหาเป็นวันแม่
อ๋อ อ๋อ
นะครับก็เลยเลยให้กรณีพิเศษ
โอเคโอเค
แต่ถ้าไม่ใช่โปรก็อีกราคาหนึ่งก็คือ แปดสิบห้า บาท
อ๋อโอเคได้เลยครับ
ครับ
โอเคครับบังขอบคุณมากครับ
ครับ